สวัสดีค่ะทุกคนก็มาตามสัญญานะคะ
ครับ
เปรียบเทียบ Glock สิบเจ็ด กับ Glock สี่สิบเจ็ด ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ หลังจากที่รีวิว Glock สี่สิบเจ็ด ไปเนาะ
ซึ่งบอกตามตรงนะครับว่า สอง รหัสเนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันเยอะมากๆเลยว่า Glock จะออกรหัส สี่สิบเจ็ด มาทำไม มันเหมือน สิบเจ็ด ขนาดนี้แล้ว feeling การยิงจะแตกต่างขนาดไหนนะครับ
ถูกต้อง
คลิปนี้ก็จะชี้ให้ดูเป็นจุดๆเลยครับว่าต่างยังไงและใครจะเหนือกว่ากันนะครับ
ถูกต้องค่ะ มาชมกัน
โอเคครับ เรามาดูภายนอกกันก่อนเนาะ อย่างที่เห็นแหละภายนอกเนี่ยดูง่ายที่สุดเลย คางต่างกัน
ใช่ค่ะ
ที่เหลือไม่มีอะไรเลยครับคุณโม
คือถ้าเกิดไม่แกะดูก็จะไม่เห็น ภายนอกมีแค่จุดเดียวเองมั้งที่ต่างกันระหว่าง
ใช่
สิบเจ็ด Gen ห้า กับ สี่สิบเจ็ด Gen ห้า นะคะ
ครับ อ่ะ เรามาดูน้ำหนักกัน ปืนพื้นฐานใกล้เคียงกันมากนะครับ เรามาดูน้ำหนักกันเนาะ สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด อยู่ที่
ปืนเปล่า หกร้อยกรัม
หกร้อยกรัม อ่า
หกร้อย กรัม รวมแม็ก หกเจ็ดหก
ค่ะ
อ่ะ คุณโม
มาดู สิบเจ็ด บ้าง
สิบเจ็ด ปืนเปล่า ต่างกันนิดเดียว
ประมาณอุ้ยน้อย
ห้ากรัม ประมาณห้ากรัม
ห้าหกกรัมเองนะคะ
ครับ สิบเจ็ด เบากว่านิดเดียว รวมแม็กก็นะฮะ เบากว่า ห้ากรัม เป็นไงคุณโมก็ห่างกันนิดเดียว จะเรียกได้ว่าไม่มีข้อแตกต่างเลยด้วยซ้ำนะคุณโม
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ห้ากรัมเนี่ย ก็หลักๆก็ประมาณนี้ภายนอก เดี๋ยวดูภายในกันนิดนึง
ใช่ต่างกันแค่นี้จริงๆนะทุกคนไม่ต้องตกใจเลยนะคะ
ครับ โอเค
ด้านในคงเป็นคำตอบที่ดี
อ่า ด้านในดูที่สไลด์กันก่อน สไลด์เนี่ยจะเริ่มเห็นความต่างที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ระหว่างอันนี้ สี่สิบเจ็ด เนาะ จะใช้ guide rod ตัวสั้น ส่วน สิบเจ็ด ใช้ guide rod guide rod ตัวยาว นี่ ต่างกันแบบนี้เลย อันนี้คือ guide rod ของก๊อก สิบเก้า
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ guide rod ของก๊อก สิบเจ็ด แล้วก็มาดูที่ลำกล้อง นี่ลำกล้องคุณโม
ความยาวลำกล้องเท่ากันนะคะ
เท่ากันเป๊ะ
สี่จุดสี่เก้า นิ้ว คือลำกล้องก็ใช้ร่วมกันได้เลยไหมคุณปิงอืม
ร่วมกันได้เหมือนกันเป๊ะครับไอตัวตรง locking block
สลักล็อกอ่า
ต่างๆ ตรงลำกล้องเหมือนกันหมดนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีข้อแตกต่างใดๆเลย อ่ะ ส่วนสไลด์เนี่ยที่จริงมันมีจุดที่น่าสนใจอยู่คุณโม
ค่ะ
เขาบอกว่า สี่สิบเจ็ด สไลด์ทนกว่า
อืม
ส่วนตัวผมวิเคราะห์ง่ายๆเลยนะ คืออย่างที่เราเคยเห็นกัน แต่จะมีไม่บ่อยเนาะเคสนี้ที่ว่าก๊อกยิงไปเยอะๆแล้วห่วงตรงนี้มันจะหัก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเนื้อเหล็กของ สี่สิบเจ็ด เนี่ย
หนามาก
โอกาสที่จะหักแตกหักมันน้อยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าทำหนาขนาดนี้ ก็อันเนี้ยจะเป็นข้อได้เปรียบที่ สี่สิบเจ็ด ผมว่าได้เปรียบก๊อก สิบเจ็ด ไปหนึ่งจุด
ใช่ แล้วก็ที่น้ำหนักเพิ่มขึ้นก็น่าจะเพิ่มขึ้นมาจากตรงนี้ด้วยที่ทำให้
เรื่องความทนทาน
สี่สิบเจ็ด เนี่ยหนักกว่า
อืม
ถึงแม้ว่าจะใช้ guide rod ตัวสั้นแล้วก็ตาม สามร้อยยี่สิบสามสามร้อยสิบเก้าเนี่ย
อ่าเนี่ย น้ำหนักที่ต่างคือตรงสไลด์เลยครับ เห็นเห็นเลย
เนี่ยประมาณ สี่ กรัมนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของ
สี่ห้า กรัม
guide rod
ใช่ สี่เจ็ด
ค่ะ
หนักกว่านิดนึงนะครับ
อืมแล้วก็มาดูโค้งใช่แล้ว
อ่ะมาดูโครงล่างกันบ้างนะครับ จุดเนี้ยเห็นชัดมากตรง locking block ที่หลายๆคนทราบกันว่ามันต่างเนาะ
ค่ะ
ซึ่ง สิบเจ็ด เนี่ย ตัว locking block จะอยู่ด้านหน้ามากกว่า สี่สิบเจ็ด นะครับ
ค่ะ
สี่สิบเจ็ด จะถอยลงมาชิดกับไอ้ตรงโครงสไลด์ตรงนี้เลยนะฮะ
คือ สี่สิบเจ็ด เขาทำแบบนี้มาเนี่ยเพื่อให้รองรับการใช้สไลด์ตัวสั้นนะคะอย่าง
อ่า
สิบเก้า หรือว่าของ สี่สิบห้า นั่นเอง
ครับ มิติทุกอย่างภายนอกทุกอย่างที่เรา มองเห็นเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่เหลือคือ feeling การยิงแล้วว่าจะแตกต่างกันประมาณไหน เดี๋ยวไปทดสอบกันครับ
สำหรับการทดสอบยิงนะคะ ก็จะใช้ลูกซ้อมของ
ครับ
เอ็น อาร์ ซี นะคะ น้ำหนักหัวเท่ากันทั้งสองรุ่นเลยนะคะ
ครับผม
ก็คือเหมือนกันเดะเลยนะคะ
มา
แล้วก็บรรจุเท่ากันหมดนะคะ ตั้งแต่เริ่ม
คือต้องบอกว่าปืนสองกระบอกเนี่ยสเปคทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะนะครับ แม้กระทั่งศูนย์ปืนก็เป็นศูนย์ night sight น้ำหนักเท่ากัน คันค้างสไลด์ก็รูปแบบเดียวกัน
ค่ะ
ซึ่งข้อแตกต่างอย่างเดียวคือมันคือปืนคนละรหัสกันเท่านั้นเองนะฮะ
อืมแล้วก็ guide rod ซึ่ง guide rod เนี่ยอาจจะมีผลนะให้การยิง feeling มันต่างนะคุณปิง
อ่ะสิบเจ็ดโหลด งั้นผมลองสิบเจ็ดก่อนนะ
อ่าเลย
โอเค อันนี้ยิงนุ่มมาตรฐานก๊อกสิบเจ็ดอยู่แล้วนะ อืม
ฮุบไว้ก่อนขอลองก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลอกคุณปิง
โอ้โหแต่บอกตามตรงนะ มายิงเทียบกันอย่างเงี้ย รู้สึกเลย
ขอลองบ้าง
รู้สึกได้เลย
<laughs> อันนี้สิบเจ็ดกันนะทุกคน
รู้สึกไหม
ขอพูดก่อน โมรู้สึกว่าอันนี้
อ่ะคุณโมก่อน
recoil น้อยกว่า
ฮะ
แปลกไหม
แปลก ผมว่า ผมว่าสิบเจ็ดน้อยกว่า
อืม
อ่ะ เดี๋ยวขออีกที สิบเจ็ดเบากว่า คุณโมเห็นได้ชัด
อืม
รู้สึกนะ รู้สึกส่วนตัวเลย
ปึก ปึก เอาจริงๆนะคุณปิง เริ่มรู้สึกว่าพอเข้ามือทั้งสองอันแล้ว ของโมโมจับ feel ไม่ออกใช่
แยกไม่ออกอืมเดี๋ยวกี่นัด
ลองยิงเร็วๆดูคุณปิง
ได้ครับ สิบเจ็ดเบากว่านะครับอันเนี้ยดิ้นกว่า
อืม
อันเนี้ยพอยิงเร็วๆปุ๊บ รู้สึกว่าปืนดิ้นกว่าพอสมควรฮะ อ่ะ ผมถือหางสิบเจ็ดตอนเนี้ย สิบเจ็ดเบากว่าแน่นอน
ไม่ต้องถือหางใครนะคะ เราก็มา test ให้ทุกคนได้ชมเนาะว่า
ครับ
เออ feeling อ่ะมันจะต่างกันไหมนะคะซึ่ง
ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นลูกจริงดูครับ
อ่า
มาลองอีกรอบมัน
ได้เลยค่ะ
อ่ะ ขอลอง สี่สิบเจ็ด ก่อนอืม รู้สึกถึงความต่าง
อืม
อันเนี้ยวิ่งกระชับกว่า อย่าง
ระยะตตามที่ทฤษฎีเนาะที่ใช้
อ่าตาม
guide rod สั้น
ใช่ อย่างที่หลายๆคนทราบกันก็มีหลายๆคนที่เคยลองมาเนี่ย บอกว่า
ค่ะ
Glock สี่สิบเจ็ด เนี่ยมันเป็น short stroke
อืม
ระยะ guide rod ที่สั้นเนี่ยทำให้สไลด์มันวิ่งวิ่งเร็วนะครับ
วิ่งเร็ว
คิดว่ารู้สึกแบบนั้นเหมือนกันนะครับตามที่เขากล่าวอ้างกันนะครับ
อือฮึ อืมพอจิบแน่นๆแบบแน่นๆทั้งคู่แล้วอะรู้สึกอันนี้มันสถานมือกว่าใช่ไหม
อืมใช่สี่เจ็ดสถานกว่า ใช่สี่เจ็ดสถานกว่าคือต้องมายิงแบบยิงแล้ววางแล้วยิงหยิบมายิงถึงจะรู้แต่ถ้าถามว่ายิงสี่เจ็ดมาสักวันหนึ่งวันพรุ่งนี้มายิงสิบเจ็ดแยกออกไหม
อาจจะแยกไม่ออก
แยกแยกไม่ออกใช่ครับ
อ่า มีอะไรจะให้ทดลองคุณปิงหน่อย เพราะว่าคุณปิงบอกว่าคุณปิงจับ feel ความแตกต่างได้ คือโมยังไม่รู้แหละจริงๆว่ามันต่างกันยังไง
อืม
เดี๋ยวจะลอง blind test ดู
อ่ะเพื่อเพื่อเป็นเป็นการจะลอง blind test เลยแล้วกันก็คือให้ผมเนี่ยผมต้องไม่รู้ว่าคุณโมหยิบปืนกระบอกไหนมาให้ยิง
อ่าค่ะ
แล้วจับจาก feel อย่างเดียวจะได้รู้ว่าผมมามั่วเปล่า
และให้บอกว่าอันนี้เป็นปืนรหัส สี่สิบเจ็ด หรือ สิบเจ็ด
อ่ะ
นะคะ
โอเคครับอันนี้ผมก็ปิดตาตัวเองนะครับไม่ไม่เห็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม อันนี้กี่นิ้วคะ
มืออยู่ไหนยังไม่เห็นเลยครับ
<laughs> โอเค อันนี้อย่าไปหาทำนะทุกคน
โอเค
อันนี้ก็เราดูความปลอดภัยกันหมดแล้วนะคะด้านหน้าปลอดภัย
ก็จะยิงหน้าหน้าแนวอย่างเดียวนะครับแล้วก็ยิงด้วยองศาที่ไม่
ค่ะ
over berm นะครับ
อ่ะ คุณปิงถือแม็กไว้
ครับ
นะคะ แล้วจะให้บอกว่า อ่ะ กระบอกที่หนึ่งหรือกระบอกที่สองเนี่ยเป็น Glock สิบเจ็ด
อันนี้แนวโอเคนะฮะ
เนี่ยโอเคค่ะ อ่ะ พอยัง
อ่ะโอเคฮะ
โอเค อันนี้อีก
เดี๋ยวขออีกกระบอกครับ
อีกหนึ่งกระบอกค่ะ
แนวโอเคนะครับ
เนี่ยโอเคค่ะ
อันนี้สี่สิบเจ็ด
<laughs>
ถูกไหม
ไม่บอก
อ่ะถูกไหมนัดยิงนัดแรกผมรู้เลย
ค่ะ ถูกต้อง
โอ้โหคือมันจับ feel มันต่างมากคุณโมถ้าถ้ายิงปุ๊บวางอ่ะรู้เลยเออ
อืม ไม่ได้เตรียมกันนะทุกคน
ไม่ไม่ได้เตรียมนะเออโอเค
อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นคงเป็น
ชัดเจน
feel ที่เออจับได้จริงๆนะคะ
จับได้จริง ครับก็อันเนี้ยกระแทกกว่าชัดเจนมากๆนะครับส่วนสิบเจ็ดเนี่ยก็ยังมีข้อเด่นเรื่อง
อืม
recoil ที่นิ่มนวลกว่าด้วยพื้นฐานของสปริง guide rod เนาะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าต่อให้มวลสไลด์สี่สิบเจ็ดจะเยอะกว่าขนาดไหนครับ guide rod มีผลมากกว่าแน่นอน
อืม
อันนี้เห็นชัดเจนแล้วผมก็ไม่ได้มั่วไปเองนะคุณโม
อันนี้เดี๋ยวเราก็ อันนี้ก็จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไปลองดู
ครับ
guide rod อะไรเงี้ยให้ สี่สิบเจ็ด นะคะ มันก็คงแบบเออมาเทียบเท่าได้นะคะ
โอเคครับคลิปนี้ก็มา compare ให้ดูวัดกันหมัดต่อหมัดนะครับก็สิบเจ็ดก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับก็ในเรื่องของ recoil เนี่ยผมว่ายังยืนหนึ่งอยู่นะ
ค่ะ
ในในระดับปืน full size ของก๊อกนะครับก็สิบเจ็ดยังเป็นที่หนึ่งอยู่
อืม ค่ะ
ส่วนสี่สิบเจ็ดเนี่ย <coughs> และส่วนสี่สิบเจ็ดเนี่ยถามว่าแล้วอย่างนี้จะซื้อสิบเจ็ดมาเพราะอะไรก็ถ้าคุณมีก๊อกสิบเก้าแล้วคุณซื้อปืนกระบอกเนี่ยคุณจะได้ปืนทั้งหมดสี่รุ่นนะครับ
ก็กลับไปดูรีวิว Glock สี่สิบเจ็ด ที่โมถ่ายลงไปอีกคลิปหนึ่งนะคะอันนั้นก็คือจะเป็นเหตุผลของตัว
ครับ
Glock สี่สิบเจ็ด ที่โมกับคุณปิงเนี่ยก็นั่งคิดวิเคราะห์กันว่าเออก็น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นความเห็นส่วนตัว
อืม
แล้วคุณปิงคิดว่า Glock สิบเจ็ด เนี่ยมันจะหายไปไหม
ส่วนตัวผมอะถ้ายิง compare เทียบกันอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะสิบเจ็ดไม่น่าหายไปส่วนตัวอันนี้คือคิดเองนะคือเราไม่ได้รับข้อมูลอะไรจากก๊อกใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่คิดเองว่า
อืม ค่ะ
ถ้า สิบเจ็ด feeling มันต่างขนาดเนี้ย Glock ยังจะผลิต สิบเจ็ด ต่อไป
อืม
เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นปืน marksman ของ Glock เป็นปืน top tier ของ Glock ละกันที่มาตรฐานที่สุดในการยิงแล้วนุ่มนวลนะฮะ
ค่ะ
ส่วน สี่สิบเจ็ด
ใช่
เนี่ยเป็นปืนที่เขาเรียกว่าเป็นปืนอเนกประสงค์ที่สามารถไป
อ่าออกมาใหม่
combine กับ สิบเก้า ได้นั่นเอง
ใช่แล้วถูกต้องค่ะ
อันนี้คือวิเคราะห์เองนะคุณโม
อืมก็คิดว่ายังไม่ได้รับข่าวอะไรว่าจะมีการเลิกผลิตหรือว่าหายไปนะคะ
ครับ
ทั้งรุ่นปกติแล้วก็รุ่น เอ็ม โอ เอส
อืม
อืม
โอเคครับ คลิปนี้ก็มาทดลองให้ดูนะครับ หวังว่าจะทำให้หลายๆคนหายคาใจได้นะครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ